กินทรัพยากรขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอเคตี1 ulti แปะสวยเอา เอาเอลสู่ต่อยังไงปาด1ปั๊บปั๊บโอเค6ไอ้กันแปะโอ้โห stun 2ผมพุ่งไปเรียบร้อยผมลงเลี้ยงฝั่งซ้ายก่อนเอาเอเลนดอร์ก่อนนะครับแปะโอ้โหแรงแรง เรียบร้อยฝั่งนู้นซ้ายขวาน่าจะตายแล้วไปซ้ายเลยเรียบร้อยครับเอลซูแปะ เหลือตัวเดียวคิวเลนอ้าววิ่งติดคืออย่างนี้น้องเจอกัน <laughs> เรียบร้อยครับผม quad kill ก็เกมนี้เรียบร้อยนะครับ quad kill เป็นที่เรียบร้อย こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับผมโอเคครับผมก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมสอบเสร็จแล้วนะครับของมทสนะครับผมก็มีอีกทีวันที่26กับวันที่29นะแต่ก็มีเวลาว่างมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็วันนี้นะครับที่ผมอัดก็จะเป็นปีใหม่ของจีนนะครับผมยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมโอเคก็ นะครับวันนี้เราก็จะมาตามสูตรของเราคือ combo นะครับ auto win นะครับของผมที่ใช้จนเก็บ หยานขึ้นเม็ดส้มได้นะครับผมก็จะใช้ combo นี้เลยเอาง่ายๆคือมันมีวิธีการแบนอยู่ให้ตัวมันหลุดนะครับแต่มันก็มีโอกาสหลุดยากเนาะเพราะว่าทุกคนเขาก็กลัว combo นาคอสอาญานะครับผมซึ่งผมก็จะเป็น combo หยานอาญานะครับมันโหดมากเลยเพราะว่าต้นเกมจากที่เราบางๆเข้าได้ไม่สุดเราก็จะได้ damage ได้ เกาะแล้วก็ได้ weak แล้วก็ได้ ulti เสกเขาด้วยมาจากอาญานะครับแล้วเราก็จะบวกกับ damage ของเราจนสามารถฆ่าได้ต้นเกมนะครับผมก็คือจะโหดตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมแล้วก็ late game เลยนะครับผมเกมที่ผมเอามาเนี่ยจะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบหน่อยนะครับก็มาดูกันเลยว่าวิธีแก้เกมจะเป็นยังไงนะครับผมกับ combo auto win นะครับผมก็มากับอาญานะครับเม็ดฟ้านะครับผมระดับภาคอันดับ5นะครับผมมีถ้วยแต่ผมไม่มีถ้วยจบละผมแม่งเต็มที่แล้วนะเว้ยแต่คือแบบทีมแม่งไม่ไหวจริงโอเคก็ ไว้คลิปหน้านะครับเพื่อนๆก็คงจะเห็นกรอบโปรไฟล์ของผมนะครับผมก็ ผมไม่ได้มีดีแค่ หยานอันเลนนะครับผมบัตเตอร์ไฟกับลิงผมก็ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะอันนี้คือ ไม่ได้โม้ <laughs> เราเล่นก็คือแบบเป็นตัว main ของผมด้วยนะครับผมเนี่ย เฉพาะหมวดจัดอันดับผมก็ซัดไปแล้ว 65% นะครับผมเล่นไป200เกมก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเดินเกมของลิงนะครับผมว่าเล่นยังไงสไตล์ฮารุกินะครับผมมองว่าตัวมันโหดมากเลยนะถ้าจะเก็บดาวตอนนี้ผมก็คงนั่นแหละดาวเยอะไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่คอม2ถามว่าทำไมพี่กายยังอยู่คอม2นะครับเพราะว่านี่ครับเพื่อนๆ คือ ผมเล่นตั้งแต่วันที่1วันที่10เดือน1นะครับก็คือก่อนที่จะ re-rank นะครับผมกับมานูเอลเนาะกับตีส้ม5ทีนี้ผมก็ไม่ได้เล่นยาวเลยจนมาเล่นเมื่อวานไม่ใช่สิวันนี้นะครับวันปีใหม่นะครับผมซึ่ง ปีใหม่จีนนะผมไปเล่นกับน้องนะครับผมอันนี้ก็แพ้ไป ยอนแม่งโหดมากไอ้เหี้ยแม่งซัดกันไปแบบ 200,000 damage 40 เปอร์เลยยอนเก่งจริงๆนะครับผมโอเคก็เป็นการ warm ก่อนมาเล่น rank นะครับผมแล้วก็จะ มีเกมนี้นะครับที่อัดให้เพื่อนๆนะครับผมก็คือเกม2เลยผมกลับมาแบบเล่นเกม2ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ combo หยานอาญานะครับก็ แผ่นนี้สามารถเล่นได้นะครับหาเพื่อนที่รู้ใจนะครับมาเล่นอาญาให้ก็ได้นะครับมันสามารถแบกได้เลยนะครับ5 1 vs 5 ไหวนะครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปในไฮไลท์เนาะโอเคครับผมต่อมาก็จะเป็นเกม ลิงนะครับที่ผมจะอัดไว้แล้วก็จะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่าการเดินเกมลิงจะยังไงอันนี้ใน rank นะครับผม ก็ดู damage นะครับ 27% เยอะก็คือแบบ damage เท่าตัว late game ก็คือยอนนะครับผมก็มาดูกันว่าเล่นยังไงเนาะสไตล์ฮารุกินะครับผมจัดไป 13 kill นะครับแล้วก็ spoil นะครับ2คลิปต่อไปก็คือ 1-1 กับฉี่เม็ดส้มนะครับผมก็นั่นแหละใครอยากดูวิธีการสู้เลนกับฉี่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะอันนี้คือ spoil ล่วงหน้านะครับผมโอเคก็ เป็นการเสียเวลากันมาตั้งนานแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมมาตลอดตลอดนะครับผมคอยกดไลค์ให้ผมตลอดนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ support มาตลอดนะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเราก็ไปรับชมกันในเกมเลยครับโอเคครับผมก็ เกมนี้นะครับเราก็จะไปเจอตัวแก้นะอย่างเอเลนดอร์นะครับผมจริงๆซูเปอร์แมนก็แก้เรานะถ้าเกิดผลักเราแล้วเราก็ไม่ได้ขยับเนี่ยแล้วก็เป็นเอลสูนะครับแต่คิวเลน offlane นะครับลุงศิลาเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นลอเรียวนะครับผมกลางเนาะแล้วก็ทีมผมเนี่ยจะมากับอาญาเม็ดฟ้านะครับผมที่ผม cap ไปเพราะว่าจะไปทำปกคลิปนะครับไม่ต้องสงสัย <laughs> โอเคก็อาญาเม็ดฟ้าคนนี้ก็เล่นโหดนะครับผม บอกเลยว่าโคตรเข้าขากับผมอะสามารถดึงศักยภาพของผมออกมาได้ดีที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นการที่เข้าใจกันนะครับในการ fight แล้วทีนี้กดอะไรถูกรู้ว่าช็อตไหนผมจะเข้าหรือไม่เข้านะครับแต่ส่วนมากก็จะเข้าสุดทุก fight นะครับผมใครที่ดูผมมาเนาะโอเคครับผมก็กลับมากับการเดินเกมหยานอย่างที่ผมสอนไปในคลิปที่แล้วนะครับก็คือให้มาเริ่ม blue buff โดยที่มี stack ฟ้าแล้วก็ skill 1พร้อมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะตีหม่งเท้งหม่งไปแปะแล้วก็ skill 1นะครับก็จะเป็นการที่เราจะมี skill 1อีกครั้งได้ไวมากๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหมปั๊บปั๊บแต่เราไม่ต้องกด punish นะครับอะ ไอฮารุกิกดไปวะจริงๆตัวนี้ไม่ต้องกด punish นะครับอันนี้ผมก็อย่างที่เห็นเนาะเป็นเกมที่2หลังจากหายไปตั้ง21วันเอ้ยตั้งแต่11วันนะครับผมเกือบ2อาทิตย์ก็อาจจะหลงๆเบลอๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราไปแท็กทันกลางนะครับผมมันก็ไม่มีอะไรเสียหายเหมือนกันนะ ก็ จะให้ดูว่ามันก็ไหวหมดอุ้ยไอ้กันโดน <laughs> ผมมากีโดล่าด้วยนะครับผมโอเค ก็ไม่ต้อง trade นะครับสำหรับต้นเกมเอเลนดอร์ยังไงก็สู้เราไหวชิลอยู่แล้วเพราะว่าตัวเขาเป็นตัวที่ damage แรงแล้วก็พิวด้วยนะครับผม เห็นไหมเมื่อกี้ผมกะ damage พลาดนะครับ จริงๆมันต้องประมาณ 449 นะครับผม เลือดอะ กด punish ครับซูเปอร์แมนมา นี่ไงมันหนีไปแล้ว ได้ผมเอาสุด 2 เห็นไหม1 2ค่อยเข้านะครับซูเปอร์แมนตายปะ นี่ไงปาด 2 โอ้ยไกลหิวเกินผมว่าตายว่ะ ผมตายปะเนี่ยเชี่ยเอเลนอร์มาเอ้ยเรือหลบไป1ทีโอเคเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะเราได้1ตัวเราก็ถอยนะครับตาม step นะครับดีที่ไม่ตายนะครับเมื่อกี้ได้อาญากด weak ให้เนาะก็เป็นบารมีอาญานะครับ ก็เป็น combo ที่โหดนะครับผมก็แนะนำให้ไปหาคนที่เล่นเป็นนะครับหาหวานใจแล้วก็เล่นซะ train เขาดีๆนะครับบอกเลยว่าชิวไหวชิว50ดาว60ดาวไหวชิวอ่ะทีนี้จะดักก็กด stack ฟ้านะครับโอเคแปะแล้วก็ ulti แล้วก็1ทีนึงแล้วก็แปะนะครับแต่เมื่อกี้ ผมจะแปะซูเปอร์แมนเฮ้ยรอดอยู่ ผมจะแปะซูเปอร์แมนเว้ยแต่พอดีมันตายก่อนนะครับมันติดขวานผมตายโอเคก็ประมาณนี้แหละครับ fight ต้นเกมพยายามใช้ skill 1เพราะว่ามันแรงนะครับผมแล้วมันได้ CC ด้วยนะครับก็วิธีการดักก็ประมาณเมื่อกี้เลยนะครับใช้ในสถานการณ์จริงให้เพื่อนๆดูเนาะโอเคเป็นตัวอย่างที่ดีเลยแล้วก็จริงๆผมไม่ค่อยอยากตัดตรงฟาร์มออกนะครับแต่ก็อยากให้รู้ไว้นะครับเวลาเราฟาร์มเราต้องดู minimap นะครับอย่างเมื่อกี้เขาเอาทอนล่างใช่ปะได้3ตัวนะครับให้เราไปกลางนะครับผมตีป้อมเลยน่าจะได้แปะได้สัก5ทีอ่ะ1 2 3ก็แถมไป4 5 6เราเลี้ยวมาแล้วเราก็ค่อยชแวบไปอย่างงี้อ่ะวิธีหนีนะครับไม่ยาก แปะได้ด้วยเห็นไหมได้ creep ด้วยนะครับเขาก็มาปิดเราไม่ได้เนาะ โอเคกลางวะเหมือนจะมีกลางปะ ผมต้องเข้าวะเนี่ย ไหวอยู่นะครับกลางกาลีกับทอนมีเอ้ยเอาโอ้โหได้ตัวหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยนะครับคิวเลนมาอยู่อะไรตรงนี้สงสัยมันกดเอ้ากันสวยดิ นี่ไง punish แปะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ double kill ก็ผมว่า map มันดู smooth ขึ้นนะเวลาเราฆ่าได้มันก็สวยขึ้นนะครับผมว่าเป็นเกมที่กินทรัพยากรขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอเคตี1 ulti แปะสวยเอา เอาเอลสู่ต่อยังไงปาด1ปั๊บปั๊บโอเค6 kill นะครับ5นาที6 kill ไปแล้วนะฮารุกิก็ เป็นการกลับมาที่ค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจนะครับยังไงก็เมส้มนะให้ผมหน่อยเถอะ <laughs> เนี่ยนะครับรอเลี้ยวรอให้เขาสไลด์ก่อนแล้วค่อยตีนะครับโอเคประมาณนี้เฮ้ยทูแมนเฮียไปเดากู โอเคสวยทีนี้เราก็เรียกว่าจะเอามังกรหรือจะฟาร์มต่อนะครับก็เอามังกรดีกว่าเนาะโอเคแล้วก็ฟาร์มปกตินะครับผมก็มา tag lane ก็ได้ให้เวล12ก็คือผมกดมากับกิโดล่าเขาก็เลี้ยงผมเต็มที่นะครับก็กดมา4นะครับผมเกมนี้เกมธรรมดาจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมกดธรรมดาเพราะว่าผมไม่มีคนที่5นะครับก็เลยกด4คนใน rank ธรรมดาแล้วกันเราก็จะไปเจอ4คนเหมือนกันนะครับผม ก็ฟาร์มปกติดู minimap ดีๆนะครับผมเลือกไป fight ให้ถูกเดี๋ยวเราก็จะชนะเองนะครับเนี่ยเห็นไหมผมต้นเกมผมยังดี ถ้าผมไม่ติดโยนผมก็ชนะชิวๆนะครับผม ฟาร์มให้เวล12แล้วค่อยบวกก็ได้นะความจริงแล้วโอเคก็ฟาร์มต่อนะครับ พอผมฟาร์มมันก็จะมีตัวแบบนี้เข้ามาไงแล้วกูได้ไง ulti โอเค เห็นไหม ulti ตอน2 stack นะครับไม่ว่ายังไงเรียบร้อยอ้าว เอ้ยโอ้โหทีเดียว <laughs> ตามดิแล้วรออะไรอ่ะโอ้ยอายะ ผมนึกว่าจะเปิดโดน เฮ้ยเอาผมนึกว่าทอนเป็นอีกฝั่งนะครับเอลสูมันหายไปไหนวะนะโอเคก็ฟาร์มต่อนะครับให้เวล12นี่ก็วิธีปาดปุ๊บปาดให้โดนหมด skill 1ให้โดนหมดแล้วก็มาเอาต่อนะครับ ก็จริงๆอ่ะ last creep มันได้ตังค์เยอะกว่าไม่ last creep นะครับก็ พยายาม last creep ให้ได้แบบ hit สุดท้ายนะ เนี่ยแบบเนี้ยให้ตังค์มันขึ้นแบบเนี้ยให้เป็นรูปดาบนะครับ ไม่ใช่รูปช่วยเหลืออันนี้ผมจะโยนดีไหม มาดิมาดิถ้าผมมี ulti ผมเข้าไปแล้วเอ้าพิงกี้โอ้พิงกี้ชิบหายแล้ว บังให้น้องบังให้น้องเอ้ยเกือบตุยโอเคมาช็อตนี้นะครับก็วิธีการอ่านของผมก็คือให้ไอกันไปดักนะครับผมพอไอกันไปดักปั๊บผมก็จะไปดักด้วยนะครับแล้วก็ตี stack ฟ้าตาม step นะครับผมเพื่อที่จะรอคนมาเนาะถ้าเกิดเขาไม่กันป้อมเราก็ได้ป้อมฟรีครับประมาณนี้เลยคือถ้าเกิดเราไปทำอีกข้างให้มันแบบนี่ไงมาแล้วหนึ่งแปะ แปะ <laughs> เรียบร้อย <laughs> เห็นปะ คือ skill เนี่ยที่ผมสอนเพื่อนๆไปคือหากินได้เยอะเลยนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะผมสอนฉบับละเอียดทิ้งไว้แล้วเนาะโอเคก็ได้ป้อมยาวนะครับน่าจะได้อีกป้อมหนึ่ง ข้างบนก็เละไปเหมือนแบบเขาจะรับกรรมอีกป้อมหนึ่งนะแต่ก็ มันต้องมีคนเสียสละเนาะก็เข้าใจพิงกี้อยู่นะครับก็สงสารน้องอยู่ผมน่าจะได้กลางด้วยมั้งเนี่ย ถ้าโชคดีนะครับได้กลางแหละ เอาแล้วทำไมตีผมวะเฮ้ยโอเคเราได้ tower กลางกับ tower ล่าง tower ที่2นะก็ถือว่าคุ้มนะครับผม เล่นหยานแต่ไม่แพ้เอเลนดอร์ต้นเกมก็โหดมาก จะโยนหรือเปล่าไอฮารุกิถอยมาก่อนผมไม่มี ulti นะครับ อายากด weak ไปแล้วด้วยจังหวะนี้ยังไงก็ประเมินสถานการณ์ดีๆแล้วก็ถอยก็ได้นะครับ object เกิดก็มาตี object ก็ได้เนาะโอเคก็ skill 2เราควรที่จะหลบได้แบบนี้นะครับ damage มันจะได้ต่อเนื่องนะครับผมในการทุบครั้งแรกของมังกรนะครับฝึกดีๆเนาะไปฝึกกันในโหมดฝึกซ้อมก็ได้นะครับแล้วก็เห็นเอเลนดอร์มันจะเข้า blue ใช่ปะผมก็ปาด1 skill 2 ulti ปั๊บยังไงต่อ skill โดนไหมไม่โดนแล้วไอ้กายจะไปต่อไหมชิ่งชิ่ง แล้วไอ้กายเอาสุดผมว่าผมแห้งว่ะเอามัวทรงเอลสูมากูจะเดายังไงโอ้ skill ไม่โดนอีก โอ้โห flicker หนี <laughs> ไอ้ยังไม่เสียหมดเลยโอเครอเลี้ยวโอ้แม่งอะไรวะไอ้กายโยนเฉย โอเคครับผมจังหวะนี้เราก็ต้องกันเนาะเพราะว่าป้อมเราเรียบร้อยครับ ไป skill 2 ulti ปับ ปาดก่อนโอ้โหผมนึกว่าเขาจะกลับนะครับแปะตาย เฮ้ยยังไงต่อปาดโอ้โหซูเปอร์แมนไถสวยนะครับผมเรียบร้อยเจ๊งไปดิไอฮารุกิโอเคก็ไปเคลียร์เลนปกตินะครับผมเอ้ยรอเลี้ยวมาพอดี ไปแปะเขาเฮ้ยเขา ulti แล้วหนีออกนะครับเขาโดนผมสองเอ้ยเขาใส่ skill ผม2ทีแต่เขาเสีย ulti นะต่อไปจะเข้า fight นะครับลองดูว่าที่ผมชงไว้จะเป็นยังไงไอ้กันแปะโอ้โห stun 2ผมพุ่งไปเรียบร้อยผมลงเลี้ยงฝั่งซ้ายก่อนเอาเอเลนดอร์ก่อนนะครับแปะโอ้โหแรงแรง เรียบร้อยฝั่งนู้นซ้ายขวาน่าจะตายแล้วไปซ้ายเลยเรียบร้อยครับเอลซูแปะ เหลือตัวเดียวคิวเลนอ้าววิ่งติดคืออย่างนี้น้องเจอกัน <laughs> เรียบร้อยครับผม quad kill ก็เกมนี้เรียบร้อยนะครับ quad kill เป็นที่เรียบร้อยก็คือ จังหวะเมื่อกี้ล้อเลี้ยวเขาไม่มีวงเนาะมันก็แบบหลายๆอย่างนะครับเวลาอยู่ใน fight เนาะแล้วก็ <laughs> เมื่อกี้ ผมไปไล่เอลสูกับอะไรวะไอตัวเอเลนดอร์ฝั่งซ้ายอะหนีผมแบบป่าราบเลยก็เรียบร้อยนะครับฝั่งขวาโดนซูเปอร์แมนไอกันฆ่าไปนะครับผมก็เก่งมากๆเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะแต่ผมว่าผม เลี้ยงไข่ดีกว่า <laughs> เราอย่าเพิ่งจบเขานะครับสตรีมเมอร์3ทางครับ3ทาง3ทาง ไปดีกว่าเจอกันเจอกันไม่จบไม่จบไม่จบไปแล้ว <laughs> 4คนถอยกาลีบอกเอ้าทำไมปล่อยกูอยู่คนเดียวโอเคดัก stack ฟ้ามันผ่านมาแน่นอนแปะ แปะอุ้ยล้างโอ้โหไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเจ็บอ่ะกูเจ็บมากเลยเชี่ยทำไมผมเจ็บจังวะ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกลับบ้านก่อนผมว่าผมต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วนะครับก็คือเนี่ย late game นะครับพวกตัว damage มันจะเยอะขึ้นใช่ปะให้เราออกเป็นรองเท้า Sonic Boot นะครับมันจะลด damage กายภาพ 15% นะครับผมก็จะเป็นการลด damage ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ 15% อย่างสมมติเขาตีเรา10,000ปกติเรารับ10,000นะครับ จาก เราโดน10,000ก็จะเหลือ 8,500 นะครับคิดดูว่าเลือดเราไม่หายไป 1,500 เยอะนะครับผม 1,500ก็นะครับเก็บฝากไว้นะครับฝากไว้ โอเคก็เอา dark เลยนะครับผม เกียร์กันบอกเปิดเลยเปิดเลยผมก็เปิดเลยดีรออะไรล่ะเฮ้ยซูเปอร์แมนมากด punish โอ้ยเมื่อกี้ถ้าไม่ได้กี้ผมพลาดนะ เรียบร้อยยังไงต่อ ulti แล้วโดนคิวเลน แปะเรียบร้อยโอ้โห เอเลนดอร์ <laughs> สองทีโดน late game พลังดิ คือแบบได้ตัดเลือดอาญาด้วยได้แบบแทง ได้ rune แบบไอ้การ damage อะเอ้ย ไม่ใช่ rune การ damage ได้แบบพวกโล่การ damage โอ้ยตายนะครับแต่ผมมี ulti ก็น่าจะจบแหละ fight นี้ จะจบเลยดีไหม โอ้โห creep อยู่ไกลนะครับก็ เลี้ยงไข่ก่อนไปตีป้อมบน <laughs> โอเคก็ถ่ายป้อมบนมานะครับเนี่ยติด slow มัน slow นานไปนะไอ้กันไปแทงจนเลือดมันจะหมดแล้วเนี่ยโอเคครับผมสตรีมเมอร์3ทางเรียบร้อยนะครับปลดล็อก skill การจบขออากาศ <laughs> เราเรียกบอกขออากาศผมให้โอกาสคุณแล้ว โอ้ยโอ้โห จบแล้วว่าผมกะจะเอาสัก20 kill สักหน่อยก็ ประมาณนี้ก็โหดแล้วนะครับแบบ เจอตัวต้นเกมนะครับแต่เราสามารถสู้ได้เนาะจริงๆลอเรียวมันจะโหดตั้งแต่ เวล4นะครับน้องจะโหดแต่เวล4แต่ combo หยานอาญามัน auto win อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาใน rank มาให้เพื่อนๆดูแน่นอนนะครับอันนี้ก็รับ quad kill ไปนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆเนาะสำหรับแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์มีขึ้นฝั่งขวาด้วยนะผมเพิ่งเห็นนะก็เท่เท่พอสมควรนะครับผมก็ จัดไป 16 kill นะครับเกมนี้ยังไงก็ใช้ไอเทมตามผมได้เลยคือที่ผมพยายามใช้ rune เนี่ย เพราะว่า ใช้ rune ไอเทมพลังแฝงเดิมเพราะว่าอยากบอกเพื่อนๆว่าไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะครับไอเทมพวกนี้สามารถใช้ได้นะครับผมก็มันจะดีกับยานที่สุดแล้วนะครับผมขึ้นเม็ดส้มมาได้ก็เพราะนี้แหละครับ damage 150,000นะครับรับ damage ไป100,000ก็ ของประมาณนี้เลยโหดนะครับผม ก็ เชื่อผมแล้วลองไปเล่นดูตามเทคนิคที่ผมสอนในคลิปที่แล้วนะครับกับคลิปนี้การเดินเกมก็ฝากไว้ในใจเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องฮารุกิด้วยนะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมก็ต่อไปจะมากับอาญาเม็ดม่วงนะครับหยอกหยอกหยอกโอเคครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย